ทุกคนครับพอดีว่าผมเนี่ยได้รับแจ้งข่าวสารมาครับว่าในประเทศไทยมันมีข้าวราดแกงราคา10 บาทครับผมทุกคนและเดี๋ยววันนี้ครับเราจะมาเอาข้าวราดแกงราคา10 บาทมาเปรียบเทียบกับข้าวราดแกงในห้างที่มีราคาตั้งแต่100 บาทจนไปถึง200 กว่าบาทก็มีครับไอแม่ย้อยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าข้าวราดแกงข้างทางที่แบบราคา10 บาทเนี่ยมันจะสู้กับข้าวราดแกงราคาหลักร้อยในห้างได้ไหมไปดูกันเลยครับ และที่อยู่ตรงหน้าทุกคนต่อจากนี้ไปครับฝั่งนี้ครับทุกคนนี่คือข้าวราดแกงที่ผมก็ไม่คิดเลยครับว่าณเวลาปัจจุบันนี้มันจะมีราคานี้นี่นะครับผมทุกคนข้าวราดแกงนี้นะครับเนี่ยมีข้าวแล้วก็มีแกงนะครับซื้อมาทั้งหมด4อย่างนะครับอย่างละ10 บาทเนี่ยทุกคนดูดิเนี่ยเยอะนะทุกคนเซ็ตเนี่ยทุกคน10 บาท น้องๆคงอึ้งกันใช่ไหมครับคงไม่คิดใช่ไหมครับว่าในยุคที่แบบลุงตู่ปกครองประเทศไทยนะครับมันจะมีข้าวราดแกงราคา10 บาทซึ่งบอกตามตรงครับว่าผมตกใจมากครับพอรู้ว่ามันมีข้าวราดแกง10 บาทจริงๆอ่ะผมก็แบบไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวเรื่องข้าวราดแกงนะครับแต่ผมดูจากปริมาณเนี่ยอันนี้ถ้าเกิดแบบกินข้างนอกเนี่ยน่าสัก20นะคุณมี25ดูดิคือมันเยอะมากครับแล้วมันไม่ใช่แค่นี้นะอันนี้เป็นพะแนงนะครับทุกคนมีนี่ครับทุกคนเนี่ยแกงจืดครับเนี่ยเซตนี้ครับ10 บาทแกงเขียวหวานครับเซตนี้10 บาทแล้วก็กะเพราครับอันนี้ประมาณ8 บาทเพราะว่าลืมซื้อข้าวมาครับส่วนอันนี้นะครับผมทุกคนอันนี้คือข้าวราดแกงในห้างดังนะครับทุกคนขอย้ำว่าเป็นห้างดังใจกลางเมืองกรุงเทพส่วนจะเป็นห้างอะไรเนี่ยผมไม่ขอบอกแล้วกันนะครับแต่ว่าราคาเนี่ยถูกมากผมได้ทำการซื้อนี่มาครับแกงเขียวหวานบวกข้าวกล่องเล็กๆเนี่ยจิลิตแค่เนี่ยทุกคน120 บาท ส่วนอันนี้ครับเป็นข้าวพะแนงนะครับพะแนงราดข้าวนะครับใส่กล่องมาเรียบร้อยแพ็กเกจดีนะครับมีซีลไว้กล่องนี้นะครับ130 บาท ส่วนอันนี้นะครับผมทุกคนเป็นข้าวกะเพรานะครับข้าวราดแกงนี่ราดมาเรียบร้อย120 บาทเหมือนกันครับ แต่อย่าเพิ่งตกใจไปไม่ใช่แค่นี้ครับผมทุกคนที่เด็ดอยู่ตรงนี้ครับแกงจืดครับอันนี้เนี่ยผมซื้อแยกมาซื้อเป็นกับนะครับถ้าแบบตามทั่วไปเนี่ยก็อาจจะสัก15 บาท20 บาทแพงหน่อยก็25แต่กล่องนี้ครับแกงจืดเต้าหู้หมูสับทั่วไปครับให้ดูถุงเลย240 บาท ไม่น่าเชื่อเลยครับผมทุกคนว่าผมจะเกิดมาในยุคที่มีข้าวแกงราคา240 บาทขนาดกูไปกินหม่อมถนัดแดกยังราคาแค่แบบ50 บาท40 บาทเองครับผมทุกคนแต่นี่คือแบบ240เอาจริงนี่หมูทั่วไปเลยนะหมูสับทั่วไปทุกคนไม่ได้แบบวิเศษวิโสมันไม่ใช่แบบแกงจืดวากิวเนื้อ A5 เนื้อไดเอทเนื้อแบบ A4 เนื้อ A3 A2 A1 หมูสับทั่วไป เผื่อใครไม่เชื่อครับมีใบเสร็จครับทุกคนอ่ะให้ดูอันนึงพอแล้วกันเพราะว่าไม่อยากโชว์ชื่อร้านนะครับเดี๋ยวขอพับก่อนอ่ะให้ดูแกงเขียวหวานแล้วกันอ่ะนี่แกงเขียวหวานนะครับ120 บาทนะครับตามนั้นนะครับไอแม่ย้อยแต่ว่านะครับแต่ว่าทุกอย่างบนโลกนี้ครับเราต้องอย่าตัดสินอะไรแค่หน้าตากับแค่ราคาเขาทุกคนเพราะว่าบางทีเนี่ยของที่มันราคาแพงเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเขาใช้วัตถุดิบพรีเมียมเกรด A เกรดที่แบบเป็นเนื้อหมูที่แบบต้องนั่งฟังเพลงพี่ยังกูทุกวันแล้วก็แบบไม่ได้กินหญ้าธรรมดาต้องกินหญ้าจากต่างประเทศนำเข้ากินน้ำจากแบบน้ำแร่เทือกเขาเอลอะไรเงี้ยบางทีอาจจะเป็นแบบนั้นไงเราก็ต้องแบบอย่าเพิ่งตัดสินครับอย่าเพิ่งแบบเฮ้ยของแพงไม่แพงเกินขายกดอะไรเงี้ยเพราะแบบนั้นแหละครับทุกคนวันนี้เราเลยจะมาพิสูจน์ว่า ทำไมมันแพงอ่ะเดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกันเลยแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวขอทำการแกะแบบข้าวแกง10 บาทก่อนนะครับดูแค่เนี้ย10 บาท ดูดิแกงจืดทุกคนแต่อันนี้เป็นแบบไม่ได้แบบแกงจืดเต้าหู้หมูสับนะอาจจะไม่เหมือนกันนะแต่10 บาทของเหลือของเหลือของเหลือค้างสต็อกวะเนี่ยอันนี้คือแบบจากร้านข้างทางนะทุกคนแถวบ้านผมเนี่ยคือแบบจากข้างทางเลยนะเดี๋ยวเรามาแกะกันครับ มาครับทุกคน โอ้ยชัดเจนเปรียบเทียบข้าวร้านข้าวนะครับอันนี้คือข้าวจากแกงเขียวหวานนะครับราคา10 บาทนะครับรวมแกงแล้วก็อันนี้คือข้าวของแบบแกงเขียวหวานราคา120นะครับเดี๋ยวเรามาเทสข้าวก่อนละกันอันนี้เป็นข้าวของแบบ120นะครับผมทุกคนนี่ ข้าวหอมมะลิสวยเนี่ย อันเนี้ยไม่ใช่ข้าวหอมมะลิทุกคนมันเป็นข้าวแบบข้าวทั่วไปอะแต่ก็ไม่ได้ข้าวแบบกากๆนะมันเป็นข้าวทั่วไปครับแต่เนี่ยมันแค่หอมมะลิหอมมะลิจะนุ่มกว่านะครับถ้าข้าวเนี่ยก็120ชนะนะครับต่อไปมาดูแกงครับนี่ครับทุกคนฝั่งนี้นะครับคือแกงเขียวหวานนะครับราคารวมข้าวเนี่ย10 บาทนะครับส่วนฝั่งเนี่ยแกงเขียวหวานนะครับราคา120 บาทนะครับทุกคนเรื่องปริมาณเนี่ยทุกคนเห็นเนี่ยทุกคนก็คงรู้แล้วนะครับว่าแบบไหนเนี่ยมันคุ้มกว่ากันผมก็คงไม่ต้องแบบสาธยายหรือแบบบอกอะไรมากมายนะครับแต่มาดูสีแกงครับผมทุกคนผมมีความรู้สึกว่าแบบ120เนี่ยมันจะเข้มข้นกว่าครับส่วนแบบ10 บาทเนี่ยก็มันก็ถือว่าเข้มข้นนะแต่แค่อาจจะแบบไม่ได้เข้มข้นมากนะครับผมทุกคนก็มา10 บาทอะจะเอาอะไรมากถือว่าแบบคุณภาพเนี่ยมันเกินราคาครับทุกคน10 บาทเนี่ยมึงดูดิดูเนื้อ10 บาทโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเรามาชิมเลยดีกว่าว่าแต่ละราคาเนี่ยมันจะรสชาติยังไงนะครับทุกคนเริ่มจาก10 บาทกันเลยทุกคนดูเนื้อนี่ครับทุกคนนี่เป็นไก่นะเป้งๆนะครับผมทุกคนไปชิมน้ำก่อนเดี๋ยวชิมน้ำเดี๋ยวขอชิมน้ำก่อนครับแกงเขียวหวาน10 บาท ดีดีมากเอาแบบ120ดิ อันนี้กะทิเยอะทุกคน120 บาทกะทิเยอะแต่10 บาทอะกะทิน้อยแค่นั้นครับ กะทิเยอะอ่ะต่อไปมาลองกินกับข้าวแกงเขียวหวานต้องอย่างนี้ครับอย่างนี้กินวิธีกินแกงเขียวหวานอะมีเนื้อแล้วก็ซัดเลยครับผมทุกคน เอ้ย10 บาทอร่อยมาหลังซื้อมากินนะ ดูครับ ข้อไก่ เฮ้ยกินจักไปวะ
มันยังเหลือเมนูอื่นอีกนะพี่เป็ด
มะเขือครับทุกคนมะเขือ มะเขือนุ่มมาก อร่อยเลยถ้าไม่บอกผมอะผมว่า40เพราะแบบให้เยอะแล้วแบบรสชาติอร่อยครับต่อไปครับมาลองแบบนี้120ข้าวนุ่มนะแบบ120นะครับเนื้อที่ให้เนี่ยเป็นเนื้อหมูนะครับทุกคน หวาน ผมชอบนี้มากกว่าอันนี้แบบเหมือนแกงเขียวหวานคุณแม่ทุกคนแบบ10 บาทนะ หยุดกินไม่ได้เลยว่ะเดี๋ยวต้องเบรกก่อนทุกคนไม่งั้นแบบกูกินยาวไม่งั้นนะต่อไปครับเดี๋ยวเรามาดูนี่ครับทุกคนข้าวกะเพรานี่คือข้าวราดแกงนะครับแพคเกจจิ้งดีนะครับทุกคนดูนี่มาอย่างนี้นะแล้วก็อันนี้เป็นข้าวครับวิธีกินง่ายๆครับนี่แล้วก็เท แล้วก็นี่ครับแกะมาแล้วนี่ครับทุกคนเปรียบเทียบกันเลยครับฝั่งนี้นะครับจะเป็นกะเพรานะครับราคาแค่10 บาทครับส่วนฝั่งนี้นะครับจะเป็นกะเพรานะครับราคา120 บาทครับทุกคนปริมาณเนี่ยถ้าเทียบกันนะครับ ผมว่าแบบ10 บาทเยอะกว่าทุกคนแบบ10 บาทเยอะกว่าครับแต่ว่า ฝั่งนี้แบบทุกคนเข้าใจปะ10 บาท120ถ้าผมกำเงิน120เนี่ยไปซื้ออันเนี้ย12 อันอ่ะกูกินได้ทั้งปีเลยนะเอาจริงคือกินได้ทั้งเดือนเลยอ่ะกินจนเอียนกะเพราแต่ว่านะครับทุกคนแต่ว่าเท่าที่ผมดูจากภาพนะครับทุกคนลองดูครับทุกคนกะเพรา120อ่ะมันจะฉ่ำๆเว้ยมันดูแบบไม่แห้งครับทุกคนแต่ว่าแบบ10 บาทอ่ะมันดูแห้งทุกคนเนี่ยดูเองนะครับเปรียบเทียบเองนะครับผมทุกคนมาเรื่องภาพลักษณ์ตัดไปครับปริมาณก็10 บาทก็ชนะเหมือนเดิมนะครับทุกคนเพราะมันแค่10 บาทครับต่อไปจะเป็นเรื่องรสชาตินะครับทุกคนเรื่องรสชาติเดี๋ยวเริ่มจากนี่ครับกะเพรา120ครับทุกคนนี่ครับฉ่ำๆนะครับทุกคนแน่นๆเน้นๆนะครับ อร่อยว่ะกะเพรา120อร่อยมากเป็นกะเพราที่แบบครบเครื่องครับทุกอย่างอ่ะต่อไปมาลองนี่กะเพรา10 บาทกะเพรา10 บาทนะทุกคนแอบใบกะเพราน้อยดูดิทุกคนกะเพราน้อยมากกะเพราหมดหรอแต่หมูนี่คือเน้นๆทุกคนดูหมูดิหมูเยอะมากโอ้ยเผ็ด120อันนี้อร่อยกว่าผมให้120ชนะครับทุกคนเพราะว่ามันแบบมันครบเครื่องครับทั้งแบบเผ็ดหวานเปรี้ยวเค็มแล้วแบบมีแบบเครื่องเทศกระเทียมอะไรเงี้ยแต่เผ็ดครับ อ่ะเก็บไว้ก่อนต่อไปครับผมทุกคนไม่น่าเชื่อนะครับผมทุกคนว่ากล่องแค่นี้กล่องนี้ครับผมทุกคน130 บาทสุดยอดต่อไปอันนี้ครับทุกคนอันนี้ครับอยู่ในจ่อง นี่ครับทุกคนในนี้เลยนะครับดูแบบนี้เลยนี่นะครับอันนี้10 บาทเองทุกคนคือเยอะมากครับทุกคนเห็นไหมแน่นๆครับแล้วก็น้ำดูครับน้ำน่าอร่อยครับผมทุกคนแต่ทุกคนครับทุกคนลองสังเกตอันนี้ครับอันนี้แอบแห้งนะทุกคนดูดิไม่ค่อยมีน้ำเลยอ่ะมันแห้งๆมากเลยครับโอ้โหแห้งจริงว่ะ130 บาทอันนี้คือสั่งมาประมาณชั่วโมงนึงนะทุกคนไม่ได้นานนะทุกคนไม่มีน้ำเลยส่วนข้าวก็เป็นข้าวหอมมะลิทั่วไปครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลองชิมนี่ครับทุกคนพะแนง130ครับทุกคน อร่อยนะแบบแพงอร่อยทุกอันครับทุกคนแต่แค่แบบมันแอบน้อยครับถ้าเรามาลองนี่ครับ10 บาทฉ่ำๆครับ รสชาติใกล้เคียงกันมากครับทุกคนต่างกันนิดเดียวแบบ130เนี่ยจะใส่กะทิเยอะกว่าแค่นั้นครับทุกคนส่วนรสชาติเหมือนกันหมดเลยครับต่อไปอย่างสุดท้ายไฮไลท์ครับแกงจืดเนื้อไดโนเสาร์นี่ครับทุกคนแกงจืดเต้าหู้หมูสับแต่ไม่ชัวร์นะครับว่าเป็นเนื้อหมูหรือเป็นเนื้อไดโนเสาร์เพราะมันราคาแพงมาก240 บาทมีหมูมาให้1 2 3 4ประมาณ 4-5 ตอนครับทุกคนให้น้อยมากเต้าหู้มีตอน2ตอนครับแล้วก็ที่เหลือผักครับส่วนฝั่งนี้ครับเป็นแกงจืดเหมือนกันนะครับจะเป็นแบบแกงจืดฟักครับทุกคนแล้วก็มีเนื้อมาให้ครับได้เป็นเนื้อตุ๋นนะทุกคน10 บาททุกคนมึงที่ดู10 บาทแค่ตอนนี้ก็5 บาทแล้วทุกคนเดี๋ยวดูดิมีฟักให้อีกนี่คือฟักใหญ่เลยครับทุกคนฟักแบบเบิ่มๆนะครับผมทุกคนนี่เดี๋ยวมาเริ่มจากนี่เลยเนื้อที่เราแบบไม่รู้ว่าเป็นเนื้อหมูหรือแบบเป็นเนื้อไดโนเสาร์นะครับชิมเลยครับ ก็แกงจืดคุณแม่กูอะ แกงจืดคุณแม่ครับส่วนอันนี้นะครับ นี่ก็อร่อยนะแล้วดูเนื้อดูอันนี้ไม่น่าเป็นเนื้อไก่นะ เริ่มจากแบบถูกกันนะครับทุกคนข้าวราดแกง10 บาทนะครับตอนแรกอะผมแอบคิดว่ามันอาจจะแบบไม่ได้อร่อยมากครับหรือไม่ก็แบบเนื้ออาจจะแบบใกล้เน่าแล้วแบบเนื้อแบบแข็งๆไม่นุ่มอะไรเงี้ยเพราะมันราคาแค่10 บาทครับทุกคนแล้วแบบมันให้เยอะอะก็เลยคิดว่าแบบเนื้ออาจจะไม่ดีแต่ว่าพอได้ลองกินนะครับทุกอย่างดีหมดเลยครับคือง่ายๆอะถ้าไม่บอกราคาผมนึกว่าแบบเป็นข้าวราดแกงราคาแบบ 30-40 บาททั่วไปเลยครับผมทุกคนส่วน240 บาทมันก็ไม่ได้ไม่อร่อยนะมันก็อร่อยอะมันถือว่าอร่อยนะครับทุกคนแค่แบบมันแอบ แพงไปหน่อย240 บาทเลยแบบ หลอกกับตังค์พี่มันเนี่ยบีม
ไม่หรอกนี่เห็นใบเสร็จแล้ว
ไม่ได้แบบ 60 หรอใบเสร็จปริ้นมาเองมั้ยเนี่ย
ไม่เสร็จไม่
แต่มันคือในห้างใช่ไหม
ใช่คือในห้าง
ในห้างก็ไม่น่าแพงป่ะในห้างก็80 บาทป่ะพี่เคยไปกินเดอะมอลล์
นั่นห้างกลางเมืองไง
ยิ่งกลางเมืองยิ่งแพงเหรอ อันนี้อย่างที่บอกนะทุกคนฝั่งแพงอ่ะมันคือข้าวราดแกงในห้างนะแต่แค่มันเป็นห้างที่แบบอยู่ใจกลางเมืองอ่ะไม่ใช่ห้างแบบชานเมืองอะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับผมก็ไม่รู้ว่าห้างในเมืองกับห้างแบบนอกเมืองเนี่ยมันราคาจะต่างกันแบบมากแค่ไหนอะไรเงี้ยแต่แบบแกงจืด240ไอ้สัตว์ ไปกินร้านอาหารในห้างยังไม่เท่านี้เลยนะ หาข้อดีไม่ได้เลยวะจริง พยายามหาข้อดีอยู่ครับผมทุกคนแต่แบบมันแอบแพงเกินไปอ่ะแต่ก็เข้าใจแหละว่าค่าที่ในห้างเนี่ยมันแพงครับแต่แบบผมแค่คิดไม่ถึงครับว่ามันจะแบบราคาโดดไปถึง240 บาทอ่ะคือ ถ้าสัก80อะไรเงี้ยผมยังเข้าใจได้โอเคค่าที่แพงเลยต้องแบบชาร์จเพิ่มนะครับผมทุกคนก็ผมคิดว่ามันไม่สมกับราคาละกันนะครับเนี่ยกล่องเนี่ยพะแนงเนี่ยผมให้พะแนงเนี่ย60 บาทบอกก่อนนะครับอันนี้ไม่ใช่ราคาแบบเรียกแก๊ปไปเอานะอันนี้คือราคาแบบผมให้น้องไปซื้อหน้าร้านเลยนะไม่มีบวกชาร์จค่านู่นค่านี่เพิ่มนะครับทุกคนส่วนข้าวแกง10 บาทผมก็หาสาเหตุไม่ได้ครับว่าทำไมเขาถึงขาย10 บาทและเขาก็ให้เยอะเขาใจบุญเหรอเขาทำทานเหรอหรือแบบเนื้อเน่าเหรอวะ
ไม่หนาวอร่อยปะล่ะ
เอาดีอร่อยนะอร่อยมากทุกคนแต่10 บาทเกินไปเพราะ10 บาทค่าฟักก็เท่าไหร่แล้วเนี่ยดูฟักดิฟักใหญ่กว่าจมูกผมอีกนะดูดิฟักอะใหญ่กว่าตาผมอีกดูดิทุกคนใหญ่กว่าไข่กูอีกฟักอะคือใหญ่มาก ต้องเปรียบเทียบเลยว่าทุกอย่างมันออกมาแล้วครับนึงก็สำหรับข้าวราดแกงข้างทางกับในห้างนะครับก็ผมคงไม่ต้องเปรียบเทียบอะไรมากมายมั้งคงไม่ต้องแบบพูดอะไรหรอกเพราะผมพูดหมดแล้วแล้วก็ทุกคนก็จะเห็นนะครับว่าแบบไหนมันคุ้มค่ากันอะไรเงี้ย เปิดโลกเลยว่ะเชื่อไม่รู้พูดอะไรอ่ะคือปกติอ่ะเวลาผมทำคลิปถูกแพงอ่ะผมจะแบบพยายามหาสาเหตุครับว่าทำไมมันแพง กูก็ยังคิดไม่ออกว่าทำไมมัน240 บาทวะทั้งที่แบบไปกินร้านหรูๆดังๆมันก็แบบ120 บาท150 บาทอะไรเงี้ยก็เลยคิดไม่ออกครับทุกคนก็ตามนั้นครับก็ถ้าใครคิดยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกแล้วกันนะครับใครรู้สาเหตุนะครับว่าเฮ้ยทำไมแกงจืดในห้างห้างดังทำไมมันถึง240 บาททั้งที่แบบเราไปกินแกงจืดในห้างเนี่ยมันแค่120 บาทอะไรเงี้ยถ้าใครรู้เนี่ยก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยแล้วกันนะครับผมทุกคนก็เดี๋ยวผมขอตัวไปกินก่อนแล้วกันเพราะหิวมากครับแกงเขียวหวานนี่อร่อยมาก10 บาทนี่คือ the best ครับแกงเขียวหวานเนี่ยคือดีมากผมชอบกินแกงเขียวหวานครับอันนี้คือแกงเขียวหวานคุณแม่ที่ช่วงไม่มีเงินแล้วแบบไม่ค่อยมีเงินซื้อกะทิมาใส่ครับแต่ก็ถือว่าอร่อยอยู่นะครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้เท่านี้พอแล้วนะครับสุดท้ายนี้ไม่ว่ามาจะเร็วสักแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องแพ้ลาครับเพราะว่า ลาไปก่อนทุกคนบ๊ายบาย อร่อย